สวัสดี วันนี้ อากาศดีมาก เลยอยากจะถ่าย บรรยากาศข้างทาง ดูความสวย ของ บ้านเรือน ถนนหนทาง วันนี้มาดามเปลี่ยนเส้นทางเดินรถ ก็เลยได้ถ่ายคลิป รถ รถมาเก็บขยะ เก็บขวดอีกแล้ว น่าจะเป็นแบบนี้ วันนั้นก็มาเจอ เห็นไหม มันจะเป็นสีเขียว สีขาว สีน้ำตาล เขาก็จะเทเป็นช่องช่องช่อง เขาก็จะแยก แยกขวด ขวดแก้ว เมื่อกี้ลงสีขาวมองเห็น ตอนนี้มันลงต่ำมองไม่เห็น ก็จะลงไปในใต้ เสร็จแล้ว บ้านนี้เขาขายละ เป็นไฮดรอลิกยก ขยะ ต้นหมากรากไม้ก็แยก สีเขียวถังสีต้นไม้ ถังสีดำขยะต้นบ้าน แต่เขาไม่ค่อยมีหรอก ขยะบ้านก็ต้องอยู่ในถังนู่น เขาก็จะมายกออก เดี๋ยวนี้เขาให้ ทิ้งเป็นที่แล้วเก็บเป็นที่ จะจ่ายเป็นรายปีนะ จ่ายตามตามจำนวนคนที่อยู่ บ้านหนึ่งมีกี่คนก็จ่ายตามจำนวนคน บ้านคนน้อยก็จ่ายน้อย บ้านคนเยอะก็จ่ายเยอะ อากาศดีมาก แล้วเขาก็จะมาล่องเรือ สวยงาม ลมพัดเบาๆ ก็จะขอจบคลิปไว้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า ช่วยกดติดตาม อ้าวแบตอะไรหมดแล้ว ติดตามมาดามลั๊ลลาด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ